คลิปนี้ผมก็จะมาเปิดครับ เปิดกล่องล็อกอิน 5 กล่อง โอ้ในที่สุดก็ครบสักที ไม่มีใครมาเปิด เอ้ย ไม่รู้ว่ากล่องล็อกอินในนี้มันจะได้อะไรนะ ผมไม่รู้เหมือนกัน ขี้เกียจแปะละ ทุกทีถ้าเป็นทุกเดือนผมก็จะหารูปมาแปะ ว่าจะ drop อะไร แต่รูปบางรูปมันก็ไม่ตรงกับกล่อง ของข้างในกล่อง ไม่รู้ผมจะลงไปทำไมนะลงรูป 5 กล่องนี้ไม่รู้จะได้อะไรนะ 5 กล่อง มากล่องแรกก็เปิดกล่องแรกเลยกล่องแรก หนึ่งโอ้ยาอีกแล้ว นี่มาทุกคลิปเลยยา มาทุกเดือนเลยในยานี่ กล่องที่สอง ยาอีกแล้ว โอ้ย กล่องที่สาม โอ้โห ยาไฟเตอร์เอามาทำไมเนี่ย เฮ้ย กล่องที่สาม กล่องที่สี่ ยาเมจิก ยาเสกก็ยาเมจิก มันก็มีประโยชน์อยู่นะเวลาทำคะแนนดันกิวเนี่ยโอเค ถ้าเป็นสายเวทสายดาบ สายดาบก็นั่นแหละยาไฟเตอร์ สายเวทก็เป็นยาเสก กล่องสุดท้ายจะได้ไหมกล่องสุดท้าย กล่องที่ห้า MP โอ้โห เฮ้ย กล่องพวกนี้มันหวังอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมกล่องนี้ กล่องเรากิน งั้นผมก็ขอตัวดีกว่า ก็อาจจะยุ่งๆหน่อย แล้วก็ ไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วยนะ งั้นผมก็ไปดีกว่าครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าได้ทำต่อนะ ผมก็ทำต่อแหละว่า ก็น่าจะทำต่อแหละแต่ว่า ของในกล่อง ไปแล้วผม